จับนะ หมายจับศาลจังหวัดนางรองนะ ที่ สองเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ด้วยนางสาวสมพร เรานะ อ่าซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกัน ชิงทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่า ในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อให้ ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือพาทรัพย์นั้นไป หรือให้ ยื่นให้ซึ่งทรัพย์นั้น หรือยึดถือเอาทรัพย์นั้นไว้เป็นเหตุให้ผู้อื่น ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น หรือกระทำการด้วยการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายนะ ตามหมายจับนี้เราทำอะไร ตามหมายจับนี้เราทำอะไร ปฏิเสธถูกต้องไหม เคยถูกจับตามหมายจับนี้ไหม ไม่เคยถูกจับเดี๋ยวผมแจ้งสิทธินะ
มีอะไรโทรศัพท์เอาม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 า
เออตรวจยึดมา เดี๋ยวใส่กุญแจมือเลยมันมีอะไรในนั้น
นะครับ นะ
มันมีอะไร ไป ทำอะไรมาทำตัวอย่างนี้นะ ไม่รู้สึกสำนึก
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน